ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นปกคลิปไปเลย หรือว่าชื่อคลิปนะครับ วันนี้จะมาสอนหา passive ลับกันนะครับ หรือว่าเป็น part ดำSecret Passive part God part มอน part Time Lord ก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับอ่ะก็เรามาดูทีมที่ตอนนี้นะครับอ่ะก็ตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับบางตัวก็ยังหา part ดีๆคู่กันไม่ได้นะครับอ่ะขอกด equip base สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าวิธีการหา part ดำหรือว่า part ลับเนี่ยหายังไงนะครับ อันนี้เป็นแบบ serious mode เลยแล้วกันนะครับว่า ทุกสิ่งที่คนทำต่อวันทำอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับสำหรับ แบบนี้นะครับในการหา part ลับเนาะก็ สองอย่างสำคัญก็คือดวง <laughs> อ่ะก็คือดวงกับที่รีหรือว่าเป็นพวก token passive token ไม่ใช่ token passive อ่ะ passive token นะครับ หรือจะเป็นพวก shard อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ ต้องพกมาด้วยนะครับ ต้องพกมาเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ต้องพกดวงมาด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะมีนะครับในการฟาร์มนะครับ ก็คือ ทีม Draconic หรือทีม drop ที่มันใส่แล้วได้แบบ drop เยอะๆนะครับ แบบเอาพยายามใส่ให้มันได้เยอะที่สุด แล้วก็พยายามนะครับทำให้ทีม drop ของเราเนี่ยสามารถลงดันทองได้โดยที่ ไม่ต้องใช้ตัวหลักช่วยนะครับ ก็คือให้ไปตีกล่องได้ก็พอนะครับ ส่วนมอนในด่านเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เป็นทีม drop ตีก็ได้นะครับ ใช้เป็นทีมหลักตีไปเลยนะครับ แล้วก็พอเจอกล่องเนี่ยให้ใช้เป็นทีม drop ตีนะครับไม่ก็ให้ใช้ทีมหลักตีให้ใกล้แตกแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นทีม drop อย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ก็มันจะยุ่งยากไปหน่อยเนาะก็แล้วแต่คนนะครับอ่ะ วิธีการฟาร์มของพี่นะครับขอพูดถึงการหา token re passive ก่อนนะครับว่าหายังไงได้แล้วมันง่ายที่สุดแล้วก็ฟรีด้วยนะครับอ่ะก็อันนี้เลยนะครับ The Dungeon นะครับหรือว่าดันทองหรือว่าดันมงกุฎอ่ะแล้วแต่คนเรียกแล้วกันอ่ะพี่จะเรียกเป็นดันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ dungeon ของจริงเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือ time trial นะครับอ่ะก็ตรงนี้นะเห็นไหม ตรงนี้มันก็จะเป็น dungeon นะครับ อันนี้คนเราควรจะเรียกว่าเป็นดันจริงๆนะครับอ่ะพวกนี้มันไม่ใช่ดันเนาะจะเป็นเหมือน time trial นะครับ หรือว่าที่ฟาร์มพวก shard อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับ ก็เรียกกันง่ายๆไปก็เรียกว่าดันทองแล้วกันนะครับอ่ะดันทองตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้ในนั้นก็ ลิ้นพันอีกแล้วอ่ะสิ่งที่เราจะได้ในนั้นเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับจะเป็นพวกผลไม้นะครับ ผลไม้3ผลนี้เลยนะครับอ่ะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผลพี่ตันนะครับ ไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหนแล้วแต่ว่ายังมี ID ที่พอรองรับอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำการโอนให้ ID รอง แล้วก็ ID พวกที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่ะเก็บไว้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวก Secret ผลนะครับ Secret Fruit กับ Mythic Fruit นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ตันเหมือนกันนะครับ เวลาผลไม้ตันนะครับ แล้วเราไม่มีที่ลงก็ลง XP เวลตัวนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เหรียญ Defense Token นี่ก็ได้จาก dungeon เหมือนกันนะครับ หรือว่าดันทองเหมือนกันนะแล้วก็เหรียญ dungeon token ก็ได้จากดันมันเองเหมือนกันครับแต่สุ่ม drop เนาะแล้วก็ขวดน้ำยา Shiny Boost นะครับ ส่วนพวก buff พวกนี้เอ้ยพี่ครับพี่มีเยอะจังเลยพี่ซื้อยังไงครับอยู่ดีก็จะไปเป็นคนใต้ซะแล้ว ขออภัยนะครับอ่ะ วิธีการฟาร์มนะครับ ก็นี่เลยนะฮะง่ายๆเลยเห็นไหม <laughs> พวกนี้นะครับนี่เราจะได้เป็น buff ฟรีนะครับเห็นไหมอย่างวันละอันวันละ5อันพวกนี้นะครับ ถามว่าทำไมพี่มีถึงเยอะมีเยอะเพราะว่าพี่รับทุกวันนะครับ แทบจะไม่พลาดเลยแต่ว่าเวลาไม่ตรงกันเท่าไหร่เนาะโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่เราได้จากดันทองที่เราเล็งไว้เป็นหลักก็คือ passive token นะครับpassive token คืออะไรนะครับ มันจะเป็นที่รี passive ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็รีได้ 1 ครั้งทั้งหมดนะครับต่อ 1 อันนะ ก็คือเป็นนี่ครับเจ้า passive reroll token ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ feel เหมือนใช้ Robux reroll นะครับ ก็คือตัวไหนก็ได้เราจะสามารถ reroll ได้ 1 ครั้ง โดยการที่ใช้ passive token 1 อันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้หินเท่าไหร่ หรือว่าใช้หินอะไรตัว VIP หรือว่าตัวแบบพวกตัวใน spin พวกนี้นะครับ ก็จะรีได้นั่นเองนะครับ นี่มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับอ่ะวิธีการฟาร์มก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เรา ทำการซื้อ buff ถุงทองนะครับ หรือว่าพับ drop boost อ่ะหรือว่า super drop boost นะครับ สิ่งที่แนะนำก็คือ super drop boost เนาะ ในการลงครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาเนี่ย ขั้นต่ำเลยนะครับ ประมาณ 7 นาทีที่พี่เคยลงแล้วเร็วสุด 7 นาทีนะครับ ก็คือแป๊บๆเจอห้องทองครบนะครับ แต่ว่าเปิดไม่ได้ทุกห้องนะ เพราะว่าถ้าเปิดทุกห้องเนี่ยแม่งนานมากนะครับก็ เจอห้องทอง 5 ห้องแม่งอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็เจอห้องบอสเลยนั่นเองก็เลยทำให้จบเพียงแค่7 นาทีนะครับอันจริงมัน 6 นาทีนิดๆนะครับ แต่ปัดเป็น 7 นาทีไปก็ได้นะครับอ่ะพอเราได้ buff ถุงทองมาแล้ว หรือว่า super drop มาแล้วก็ให้ทำการใส่ทีม Dragonic ไปนะครับอ่ะก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ นี่เลย อ่ะพยายามใส่ทีม Dragonic ให้มันแบบคูณ drop มากที่สุดนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว DY เจาะรูที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย เราสามารถรีให้มันเป็นทีม drop ให้เราได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะก็ อ่ะเป็นพวก DY 2 passive แบบนี้นะครับ คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ย ให้เรารีเป็นทีม drop ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแคร์ว่าเอ้ยมันเวลเยอะผมควรเอาไปแทนตัวนี้ ยัดให้ตัวนี้กินดีไหมไม่ดีนะครับ ไม่มีดีเลยนะครับ ถ้าเราทำการเอาไอ้ตัวพวกนี้ที่เป็นเจาะ2รูเนี่ยไปให้ตัวอื่นกินเนี่ยไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ทำการเปลี่ยนเป็นพวก part drop part ทองอาจจะเป็น leader ด้วยก็ดีครับ ถ้าหินเราเยอะเนาะหินเราเยอะพอนะครับ ตอนนี้หินพี่ก็มีด่านท้ายเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองรีเจ้า เกียวเมตัวนี้นะครับได้ part god มาเนาะอันนี้ก็คือรีด้วยหินนะครับโดนไปประมาณ1,000หินได้เลยนะครับ ก็คือ100 ครั้งนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็พอเรารู้วิธีฟาร์มกันแล้วอ่ะก็เข้าไปตีกล่องพอกล่องใกล้แตกก็ถ่ายใส่ทีมต่อไปนะครับอ่ะวิธีการสุ่มให้ได้ part ลับ เอาจริงมันก็ไม่มีวิธีการหรอกแต่สิ่งที่พี่แนะนำก็คือการสุ่ม part นะครับอ่ะการสุ่ม part เนี่ยให้เรานะครับพยายามสุ่มให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถได้ part ดำมาก่อนสามารถได้ part ดำคืออะไรวะ ให้เราได้ part ดำมาก่อนนะครับสัก part หนึ่งอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับเราให้เราเปลี่ยนตัวอย่าสุ่มตัวซ้ำนะครับก็คือพยายามให้ทุกตัวของเราเนี่ยเป็น part secret passive หรือว่าเป็นพวก part ลับก่อนนั่นเองนะครับเราค่อยไปหาเป็น part คู่แบบนี้เนาะตอนนี้ก็ทีมพี่ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ passive ลับอย่างละ1ตัวนะครับอย่างละ1อันหรือว่าตัวละ1อย่างเรียกแล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะครับอ่ะก็นี่นะครับก็ทีมพี่ก็ประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วก็เอาตัว AK นี่ออกนะครับ อ่ะมันจะเหลืออีก2ตัวก็คือใส่เป็น leader ไปนะ leader พวกนี้นะครับอ่ะสำหรับ part leader นะครับอ่ะแนะนำนะครับใครจะใส่ให้เป็น double leader ถึงจะดีนะครับแต่ตอนนี้พี่มีมอนกับ leader ก็ไม่อยากเปลี่ยนนะครับปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับถามว่าทำไม leader ต้องคู่กับ leader เท่านั้นเพราะว่า leader เนี่ยมันจะไม่ได้บวก damage ให้กับตัวละครของตัวมันเองนะครับมันบวกให้แค่เพื่อนในทีมเนาะนั้นก็ถ้าใครใส่ leader ถ้าเราวัดกันนะครับระหว่างมอน leader กับมอนอย่างเดียวก็คือ damage จะเท่ากันเลยนะครับแต่ DPC ก็น่าจะไม่เท่ากันนะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยว เป็น2ตัวนี้แล้วกันนะครับไม่ได้ดีกว่า ยังไงดี คู่นะครับ เป็น 400e เนาะลองใส่ดูนะครับ DPC จะอยู่ที่ 88e นะครับตัวเดียวนะอันนี้เป็นเกียวเมพาร์ทมอนกับ leader นี่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วลองใส่ตัวเป็นพวก ใส่ตัวอะไรก็ได้ให้มันถึง 400e นะครับเป็น 300e มี leader คู่ไม่ได้นะครับอ่ะ ก็คู่นะครับ มันจะเปรียบเทียบยังไงได้เนี่ย อ่ะเป็นตัวนี้แล้วกันอ่ะตัวนี้2ตัวเป็น400e พอดีนะครับอ่ะปึ๊บ เห็นไหม leader เนี่ยจะบวกให้แค่ DPC แต่เรื่อง damage เนี่ยมันจะบวกให้ก็จริงนะครับแต่มันจะไม่ได้บวกเยอะอะไรขนาดนั้นแล้วก็ เรื่องตัวละครนะครับมันบวกให้ สำหรับเรื่อง DPC เนี่ยมันบวกให้นะครับแต่เรื่อง damage เนี่ยไม่มั่นใจเพราะว่ายังไม่เคยเทียบนะแต่พี่ก็ว่ามันน่าจะเพิ่มเพราะว่า leader เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม damage การคูณตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ แต่นะครับ สำหรับ leader นะครับถามว่าทำไมคู่กับ part พวกนี้ไม่ดีเพราะว่าเราไปหา part อื่นคู่มันจะเก่งกว่าอันนี้นะครับอย่างนี้นะครับเกียวมีอันนี้ก็คือเป็น253มันทะลุไปอีกนิดนึงก็เลยเอามาเทียบให้ดูไม่ได้นะครับว่า ตัวนี้ damage เท่ากันไหมอะไรอย่างนี้ครับก็ขออภัยด้วยเนาะ เวลมันห่างกันเยอะเกินนะครับ3เวลนี่เยอะนะครับเห็นหลายๆคนบอกว่าไอ้พี่มันจะมีแบบ ผมได้ part บวกมาเวลาอัพเวลเราจะหายไหมถ้ารี part ไม่หายนั่นเองนะครับก็มันมีคนบอกไว้เนาะว่าไม่น่ามีใครทำนั้นทุก patch แต่ก็ทำเองนะครับก็ ช่างมันแล้วกันนะครับ วิธีการสุ่ม part อย่างที่พี่บอกเลยนะครับ พยายามให้ทุกตัวของเราเนี่ยเป็นติด part ดำมาสักอันหนึ่งก่อนนะครับ อีกช่องหนึ่งจะเป็น part รุ้ง part อะไรก็แล้วแต่เราจะพอใจนะครับ แต่แนะนำให้เป็น part ดำหนึ่งช่องอ่ะ part ดำหนึ่งช่องก่อนนะครับ เราค่อยไปหาเป็น part อีก part หนึ่งให้เป็น part ดำเนาะอ่ะตกไปเสร็จแล้วนะครับอัตราการออกของ part ลับที่เจอกับตัวนะครับ ก็ โดนเยอะสุดเนี่ยประมาณ 3,000 roll ยังไม่ได้นะครับ จะได้ช่วงประมาณ 3,000 นิดๆนะครับ 3,300 ไม่ใช่ 3,300 นะ 3,003 หน่วยนะครับ ก็เหมือนจะการันตีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ประมาณ 3,000 นิดๆนะครับ 3,000 เป๊ะๆอ่ะเรียกว่า 3,000 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือโดนน่าจะเกินสุดน่าจะเกินสุดแล้วไม่น่ามีใครเกิน 3,000 แล้วไม่ได้นะครับอ่ะก็ แล้วแต่คนเนาะแต่พี่ 3,000 เพิ่งได้นะครับ ก็ตัวเดียวนะครับ 3,000 roll เนาะก็ช่วงอีเวนต์ drop เนี่ยพี่ก็จะรับลงพี่จะลงแบบเยอะๆมากเยอะมากนะครับ ช่วงที่พี่ลง stream ไปในช่วงอีเวนต์มาเนี่ยพี่ก็ทำการลงดันทองนะครับ ใครมาให้แบกก็แบกหมดเลยครับถ้าว่างนะ โอเคนะครับอ่ะจริง rate การออกตัวเนี้ยเราง่ายๆนะครับ เราก็แค่ไปคิด ตามคณิตว่าเอ้ย 0.025% ถ้าต้องกี่รอบถึงจะกลายเป็นต้องเอามาบวกกันกี่รอบถึงจะกลายเป็น 100%อันนี้ก็ไปคิดกันได้นะครับ แต่จริงๆแล้ว rate มันไม่มีการันตีเนาะอ่ะโดยรวมแล้วเนี่ยขั้นต่ำสุดๆที่มันจะออกนะครับ ถ้าเป็นแบบพวกไม่ใช่แบบ lucky man ส่วนกูสุ่มไม่กี่ทีได้อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นพวกขั้นต่ำประมาณ 500 roll ถึงจะได้ 1 อัน ไม่ก็ 1,000 นั่นเองนะครับ แต่ก็ถ้าดวงดีขึ้นมาหน่อยนึงก็ประมาณ 100 roll ได้ 1 ตัวนะครับอ่ะแล้วก็ ID พี่มันได้แบบ100 roll ได้ 1 ตัวประมาณ 3 ตัวนะครับมี 30 roll ได้ 1 ตัวก็จะเป็นเจ้า เกียวเม part Time Lord ก็คือตัวนี้นั่นเองครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน part ลับนะครับ คู่กับอะไรดี คู่กับอะไรก็ได้ คู่อะไรกับอะไรก็ดีนะครับอ่ะแต่ส่วนที่ส่วนมากที่พี่แนะนำโอ้โหลิ้นพันหมดแล้วอาจจะเป็น part AK นะครับสำหรับ part AK เนี่ยถ้าเราไม่ทำการเอามันคู่กันเองก็แนะนำให้คู่กับ part ลับนะครับ มันก็ AK คู่กับผีอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ แต่ส่วนมากพี่แนะนำให้มันคู่กับพวก part ลับเนาะเพราะว่า part AK เนี่ยหรือว่า part ปืนนะครับ Mercenary นะครับอ่ะ ดู detail ไม่ได้เว้ยพักเหรออ่ะคอมเป็นอะไรปะอ่ะ Defender will fight for you นะครับ at a great cost นะฮะ a great cost นะฮะก็คือมันจะลดการคูณเงินคูณทุกอย่างของเรานะครับ คูณ drop อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่กดใส่ให้ดูนะปึ๊บเรามาดูที่เงินนะครับ เหลือ 3.9 นะครับ drop -1นะครับ อันนี้ก็พี่ลดพี่สุ่มเอา AK ออกไปบ้างแล้วนะครับ แม่งเยอะลบเยอะเกินนะครับ เวลาฟาร์มเงินก็แทบจะไม่ได้เลยเนาะ โอเค ก็ใครที่เลือกใช้ AK นะครับ เวลาเราฟาร์มเงินเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนทีมทองด้วยนะครับ ไม่งั้นเงินเราจะไม่มีสักอันเลยนะครับ เงินเราจะไม่คูณเลยนะที่ลองถอดอันนี้ออก ปึ๊บ อ่ะไม่มีผลนะมันจะไม่มีผลนะฮะก็เงิน 3.1 เหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวนะ มีผลสิ อ๋อใส่ 3.9 เนาะอ่ะการใส่ AK นะครับอย่างที่บอกเลยก็อย่าลืมเปลี่ยนทีมในการฟาร์มเงินนะครับไม่งั้นคุณจะไม่ได้เงินเลยแล้วก็ไม่ได้หินดันเลยนั่นเองครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหา Passive การหา Retoken นะครับเรียกเป็น Retoken แล้วกันนะครับ Passive Retoken เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ